โอ้ยหามเอ้ย อืมหาเมียเนี่ย เห็นว่างเล่นเกมแน่บ่ได้อยู่บ้าน ไล่มาเสียหญ้าไล่มาตัดไม้ไผ่รถ ตอนนั้นโม อยู่ตลาดแต่นี่มีขายเยอะแยะโต๊ะญี่ปุ่นเนี่ย ให้กูมาตัดไม้ไผ่เฮ็ดโต๊ะญี่ปุ่นพะนะ หาเมียก็ได้ งานก็หลายหญ้าก็อยากเสียไม้ไผ่ก็อยากตัด ศูนย์แน่เมียนี่แม่ ฮ้อนหัวสิแตกมานี่ เดี๋ยวก็สิใส่บุกนาเฮ็ดอีก
โอ้ยหอนแห้งเว้ย อ้าว รถบักสร้างไม้นี่มาอยู่นี่ตัวนี่ มาอย่างว่าอยู่นี่ไหมต้อม ต้อม ต้อม มันอยู่อยู่บ่เหรอ
เฮ้ยหอดต้นไม้ไผ่ละฮะเอ้ยเนาะ โอ้ย ให้กูตัดต้นไม้ไผ่ไปเฮ็ดโต๊ะญี่ปุ่นมาว่าโอ้ยกูเลยสูนแต่เมียเนาะเนาะ กูเลยเมื่อยกับมันแต่ละมือแต่ละเว้นใส่ตายแต่กูเฮ็ดเวียกหาทั้งชีมึงนี่ เขาจะว่ากูเป็นบ้าอะไรแต่ละมือนี่เฮ็ดแต่เวียกไว้รับไว้นอน สิบห้ามือได้นี่ครบวิกหนึ่งแล้ว ทำไมเงินเดือนออกกับวิกหนึ่งพอดีสิบห้ามือบ่ได้นอนเฮ้ยเงินเดือนก็บ่จ่ายให้กูขอสิบสองบาทก็บ่ให้ห่างเอ้ย ศูนย์เลยเนาะ อืม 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 โอ้ยหามเอ้ย มันจากได้สูงจังได้โต๊ะญี่ปุ่นเนี่ยแม่เป็นแต่ได้โต๊ะญี่ปุ่นน่ะบ้านเฮามีโต๊ะญี่ปุ่นอยู่ติ ตลาดเยอะแยะบ่ซื้อ ร้อยเศร้า
โอ้ยบักสร้างไม้มึงเฮ็ดหยังอีกเนี่ย
โอ้ยไม่เอา
เอากูจะมาหาเงินกูคืนตัวตัดไม้ก็บ่แล้วแหม
ไม่เอา
เงินตัดไม้ว่านี่มันตัด จ่ายแล้วบ่ ตัดไม้ก็บ่แล้ว
เอาจังซี่จังซี่
เฮ้ย
ตัดไม้ไผ่เฮ็ดโต๊ะญี่ปุ่นให้เมียอยู่
ตัดไม้ไผ่ไปเฮ็ดโต๊ะญี่ปุ่น
ไม่เฮ็ดให้ดอกอันนึง
ไปเฮ็ดอันใหม่อีกล่ะอันเก่าบ่ทันแล้วอยู่นี่
จักสิเสียหยังจักสิเฮ็ดโต๊ะญี่ปุ่นอีห่าเมียก็ได้
เฮ้ยเนาะ
เดี๋ยวสิ ใส่นี่ให้ดอกเฮ็ดไอ้นึงเฮ็ดไอ้ชุดนึงเอาบ่ เอาขายตามตลาดนะชุดละพันห้าพันหกเลย
พันห้าพันหก
โต๊ะญี่ปุ่น
โอ้ย
เฮ็ดให้ใส่นี่เมื่อวานนี่ โอเคอยู่บ่
เดี๋ยวมันจะคุ้มบ่ล่ะ
งามอย่างงามเลย
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยท่าแรกเกอร์พ่อม
ฮะแล้วก็
อืมเบอร์ดีๆเบอร์เบอร์แบบงามเลยเกอร์นะ
มึงเมื่อยไปนี่
พอได้นอนวิกนึงแล้ว
บ่ได้นอนวีคนึงแล้วอ่าเป็นเฮ็ดงานบริษัทนี่
อืม
มึงนี่เป็นผู้จัดการแท้กูว่าว้าย
ไม่ยังเหรอ บริษัทไหน
ว้ายบริษัทอยู่ พุ่นแล้วเนาะ
กรุงเทพนะ
กรุงเทพพุ่นแล้วเนาะ
ไอ้
เออ
วางสั้นละข่อยว่าข่อยมันไม่สิบห้ามือให้นอนอยู่
เฮ้ย
อยากได้ได้ตัดดอกนี่
ขยันคักเนาะ
อืม
ขยัน
ว่าสั้นเมียข่อยจะเอาข่อยเฮ็ดผัวบ่
เย้
มันขยันจังซี่ล่ะ
เว้ย
มันอยู่กินอีนั่นข่อยอีห่านี่ก็ได้ถ้ามันข่อยหาเลี้ยงมันนะป่านนี้นะกินขี้ไก่ไปแล้ว
กี่ไก่
อืม
เว้ย
กินได้ดีฮะนอนเฮือนซื้อ
เฮ็ดแล้วเป็นสิ้นเป็นอันจักอย่างแล้วนี่เฮ็ดไง
ก็หาไปตัดแล้วมันนี่ใจเย็นนะนี่เดี๋ยวเสียไปส่งอยู่บ้านหรอก
โอ้ย
อันนึง
เมื่อยอยู่บ่มึงคือคือส่งสิเมื่อยเนี่ยมือมือ
มาเมื่อย สิมวยยังไงนี่
มือไม่ก็
เพ่งเลยเห็นบ่น่ะ
อยู่ซื้อเป็นบ่นี่ขาเนี่ย
มันก็เป็นเนาะแม่
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยสิเฮ็ดไปส่งอันนึง
เออ
ให้ฟรีเลย ใส่แทนเมื่อวานนี่ละพันห้า เอาอยู่บ่
เออให้พอมันได้เหรอเออ
อืม ไปเมื่อไปถ่ายอยู่เรื่องสิท่าแลกเกอร์ทำงานออกไป ที่ว่าอ่อนโอยเลย
อย่าเบี้ยวอีกแล้วอย่าเบี้ยวอีกแล้ว
สิเบี้ยวยังไปโหดหน้า
เบี้ยวแล้ว เออนี่นะ
ภาษา เฮ้ยสิเฮ็ดไปช่องเลยออกไปเพื่อรถ เมื่อจะมีก็อยากให้กูเฮ็ดเนาะเมียก็ได้เนาะ เฮ้ยมันจะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นดิบ่ มันจะเป็นโต๊ะลาวบ่เนาะ